เมื่อธุรกิจ e-commerce ขยายตัวแต่คลังสินค้าเท่าเดิม จะทำยังไงได้บ้างจะเพิ่มความสามารถในการจัดเก็บคลังสินค้าได้มากขึ้น โดยที่ไม่ต้องลงทุนสร้างคลังสินค้าใหม่ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแนะนำสินค้าและบริการด้านอุตสาหกรรม SuperSource ผมทศทิพย์ ขุนสาธร Content Creator จาก Modern Manufacturing โดยบริษัท Green World Media ครับ ทุกวันนี้นะครับธุรกิจคลังสินค้ามีการเติบโตและขยายตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะกลุ่มธุรกิจ e-commerce ครับ และสำหรับในภาคการผลิตของเราเองนะครับ โรงงานหลายแห่งก็เริ่มผลักดันนโยบายสินค้าพร้อมส่ง เพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขัน ตรงนี้เองครับทำให้ความต้องการในการใช้งานคลังสินค้าเพิ่มมากขึ้นครับ แต่อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ภายใต้สถานการณ์เศรษฐกิจและการเมืองโลกปัจจุบันเนี่ยการลงทุนซื้อที่ดินเพื่อเพิ่มพื้นที่จัดเก็บสินค้า หรือแม้กระทั่งนะครับการสร้างคลังสินค้าแห่งใหม่อาจไม่ใช่สิ่งที่ทำได้สำหรับทุกคน เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเงินทุนและเวลาจำนวนไม่น้อยเนี่ยต้องใช้ในการดำเนินการครับ ผู้ประกอบการต้องปรับตัวเพื่อเพิ่มความสามารถของคลังสินค้า ให้มีประสิทธิภาพเพื่อรองรับการเติบโตที่เกิดขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาภายใต้เงื่อนไขที่เกิดขึ้นนะครับ ผู้ประกอบการส่วนใหญ่จึงหันกลับมามองทรัพยากรเดิมที่มีกันก่อนครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่คลังสินค้าเดิมมีการใช้งานเต็มประสิทธิภาพไปหรือยัง การแก้ปัญหาเบื้องต้นก็จะเป็นการจัดวาง layout พื้นที่ใหม่ การวางระบบเข้าออกสินค้าให้เหมาะสมยิ่งขึ้น แต่สำหรับการขนสินค้างานอุตสาหกรรมเนี่ยที่อาจจะมีขนาดใหญ่ หรือมีน้ำหนักมากก็จำเป็นจะต้องใช้ฟอล์กลิฟต์ช่วย ซึ่งฟอล์กลิฟต์เองเนี่ยก็ต้องการพื้นที่ในการเข้าถึงสินค้าและใช้งานด้วยเหมือนกันครับ คลังสินค้าทั่วไปนะครับจะมีการเว้นพื้นที่สำหรับการใช้งานฟอล์กลิฟต์ไว้เป็นจำนวนมาก ซึ่งตรงนี้เองครับก็จะเป็นการสูญเสียพื้นที่สำหรับการจัดเก็บสินค้าไปในเวลาเดียวกัน คลังสินค้ายุคใหม่นะครับจึงเริ่มใช้งานระบบอัตโนมัติเพื่อลดการใช้งานทั้งฟอล์กลิฟต์และลดภาระที่จะเกิดขึ้นกับตัวแรงงานเอง ไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์ สายพานลำเลียงอัตโนมัติ หรือ Racking System ระบบแร็กสินค้าอัตโนมัติ เช่น shuttle racking system ที่ทำให้การโหลดสินค้าเนี่ยไม่ต้องใช้ฟอล์กลิฟต์อีกต่อไป และที่สำคัญเลยครับสามารถใช้พื้นที่ทั้งหมดเพื่อวางแร็กสินค้าได้อย่างคุ้มค่า และในวันนี้นะครับผมจะมาเล่าถึง Mobile Racking System ครับ ระบบแร็กอัตโนมัติรูปแบบหนึ่งนะครับที่มีความคล่องตัวในการใช้งานสูง Mobile Racking System นั้นเป็นระบบจัดเก็บสินค้า ซึ่งติดตั้งชั้นแร็กสินค้าไว้บนชุดรางเลื่อนครับ สามารถออกคำสั่งให้เคลื่อนที่เพื่อเปลี่ยนตำแหน่งได้ ถ้าคุณลองจินตนาการดูนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกับชั้นวางหนังสือ ในห้องสมุดที่เราเคยเห็นเนี่ยเลื่อนไปเลื่อนมาได้ แต่จะแตกต่างกันตรงที่ว่าการเคลื่อนที่นี้เกิดขึ้นบนรางโดยใช้มอเตอร์ไฟฟ้าขับเคลื่อนครับทำให้แร็กสินค้าสามารถวางชิดติดกันได้ หากต้องการจะนำสินค้าเข้าออกก็ทำได้ง่าย เพียงใช้รถฟอล์กลิฟต์ขับไปตำแหน่งที่แร็กเลื่อนออกมา ก็สามารถโหลดสินค้าได้ทุกตำแหน่งไม่แตกต่างจากการใช้งานเดิม แต่สิ่งที่ต่างออกไปครับ คือพื้นที่ที่เคยแบ่งไว้สำหรับใช้งานฟอล์กลิฟต์เนี่ยจะถูกลดลงมาเหลือแค่ตำแหน่งเดียว และพื้นที่ที่เหลือจะถูกใช้สำหรับการเก็บสินค้าทั้งหมดแทน แล้วเชื่อไหมครับว่าการใช้งาน Mobile Racking System เนี่ยสามารถช่วยคุณบริหารจัดการพื้นที่ได้มากกว่า 80% ของพื้นที่ทั้งหมด ซึ่งการบริหารจัดการคลังสินค้าที่มีพื้นที่จำกัดจะเกิดความคุ้มค่าอย่างเหลือเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นคลังสินค้าที่ต้องจัดเก็บสินค้าจำนวนมาก หรือคลังสินค้าที่มีประเภทของสินค้าที่หลากหลาย ไปจนถึงการใช้งานจัดเก็บสินค้าในห้องเย็น เรามาลองดูกันดีกว่าครับว่าคุณสมบัติที่น่าสนใจในการใช้งาน Mobile Racking System เนี่ยมีอะไรกันบ้างครับ เคลื่อนย้ายด้วยระบบรางที่สามารถควบคุมได้อย่างง่ายดายแค่ปลายมือสัมผัส ใช้งานง่าย สามารถปรับแต่งขนาด น้ำหนัก รูปแบบการจัดเก็บ ไปจนถึงการใช้งานร่วมกับระบบอัตโนมัติแบบอื่น ๆ และสามารถใช้ร่วมกับระบบจัดเก็บแบบเดิมได้อีกด้วย สามารถจัดสรรพื้นที่ได้อย่างคุ้มค่า เพิ่มความสามารถในการจัดเก็บภายใต้พื้นที่เท่าเดิม ลดระยะเวลาในการเข้าถึงชั้นวางสินค้าที่ต้องการ และทำให้การเคลื่อนย้ายสินค้าสะดวกรวดเร็ว มาพร้อมกับเซ็นเซอร์สำหรับความปลอดภัยที่ตรวจจับทั้งคน รถฟอล์คลิฟต์และสิ่งกีดขวางในการเคลื่อนที่ของ rack แล้วคุณรู้ไหมครับว่าการใช้งาน Mobile Racking System ที่คุ้มค่าที่สุดคืออะไร หนึ่งในการใช้งาน Mobile Racking System ที่คุ้มค่าที่สุดนะครับก็คือห้องเย็นนั่นเองครับเพราะต้นทุนในการใช้งานห้องเย็นเนี่ยมีราคาที่ค่อนข้างสูง ไม่ว่าจะเป็นค่าไฟฟ้า การดูแลระบบทำความเย็น ไปจนถึงการบริหารจัดการความชื้นหรือความสะอาดต่างๆ ซึ่งกลายเป็นสิ่งสำคัญอย่างมาก แตกต่างจากคลังสินค้าทั่วไป ดังนั้นนะครับการเปลี่ยนห้องเย็นเดิมให้สามารถเก็บสินค้าได้มากขึ้นเนี่ยจะเป็นการสร้างความแตกต่างด้านค่าใช้จ่ายได้อย่างมหาศาลเลยครับหากเปรียบเทียบกับการสร้างห้องเย็นใหม่หรือขยายพื้นที่เดิมออกไป ตัว Mobile Racking System เองเนี่ยสามารถใช้งานในทั้งการติดตั้งในระบบสินค้าแห่งใหม่ หรือใครต้องการอัปเกรดคลังสินค้าเดิมก็สามารถใช้งานได้เป็นอย่างดี สามารถเปรียบเทียบผลลัพธ์ในการใช้งานได้อย่างแตกต่างครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปริมาณการจัดเก็บสินค้าที่ชัดเจน แต่อาจจะมีข้อจำกัดนิดหน่อยนะครับสำหรับใครที่ถึงเวลาเร่งรีบและอยากหยิบสินค้าจาก rack รอบด้านหรือหลาย ๆ ตัวพร้อมกัน อาจจะไม่เหมาะ แต่ถ้าเป็นการทำงานอย่างเป็นระบบตามลำดับที่วางแผนไว้เนี่ย Mobile Racking System ถือว่ามีประสิทธิภาพมากทีเดียวครับ เพื่อให้เข้าใจกันง่ายขึ้นนะครับ ผมขอสรุปคุณสมบัติเด่นของการใช้งาน Mobile Racking System เอาไว้ 3 ข้อดังนี้ครับ ข้อแรกครับทำให้พื้นที่จำกัดกลายเป็นพื้นที่การจัดเก็บสินค้าความหนาแน่นสูง เพิ่มปริมาณการจัดเก็บได้ถึง 80% หากเปรียบเทียบกับการจัดเก็บแบบเดิม ข้อ 2 สามารถออกแบบปรับแต่งให้เหมาะสมกับประเภทสินค้าและธุรกิจได้ง่าย โดยเฉพาะคลังสินค้าที่มีพื้นที่จำกัดหรือคลังสินค้ากลุ่มห้องเย็น ซึ่งมีต้นทุนสูง จะเห็นความแตกต่างและความคุ้มค่าที่ชัดเจน ข้อ 3 เพิ่มความปลอดภัยในการจัดเก็บและนำสินค้าออก Mobile Racking System มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ความปลอดภัยที่คอยแจ้งเตือน เมื่อเจอสิ่งกีดขวาง อีกทั้งระบบ rack เคลื่อนที่เนี่ยยังทำให้การใช้งานฟอล์คลิฟต์เกิดขึ้นได้อย่างสะดวกสบายยิ่งขึ้น ถ้าคุณกำลังสนใจที่จะปรับปรุงคลังสินค้าเดิม หรือว่าติดตั้งคลังสินค้าใหม่นะครับ Mobile Racking System เนี่ยเป็น solution ที่น่าสนใจ เพราะจะช่วยให้คุณสามารถจัดเก็บสินค้าในปริมาณที่เท่าเดิมแต่ใช้พื้นที่น้อยลงทำให้ใช้พื้นที่ที่เหลือเนี่ยสร้างกำไรได้มากขึ้น ผมขอแนะนำรู้จักกับ LPI Rack Range ผู้เชี่ยวชาญด้านคลังสินค้าครบวงจรครับ LPI Rack Range เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านคลังสินค้าที่มีประสบการณ์ยาวนานมากกว่า 50 ปีครับ โดยจุดเด่นที่สำคัญที่สุดคือเขามีโรงงานของตัวเองทำให้การออกแบบและการผลิตชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยมีความยืดหยุ่นสูง สามารถตอบสนองต่อเงื่อนไขความต้องการที่มีได้อย่างครบถ้วน ซึ่งตลอดระยะเวลาในการทำธุรกิจนะครับ LPI Rack Range เนี่ยถือว่าเป็นเบอร์ต้นๆของวงการเลยทีเดียว ถ้าคุณกำลังมองหา solution สำหรับคลังสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นคลังสินค้าแบบ manual คลังสินค้าแบบกึ่งอัตโนมัติหรือคลังสินค้าอัตโนมัติเต็มรูปแบบ สามารถติดต่อสอบถามไปได้ที่บริษัท LPI Rack Range เลยครับ สุดท้ายนี้นะครับก่อนจากกันไปฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel Factory Choice เพื่ออัปเดตเทรนด์เทคโนโลยีและนวัตกรรมด้านอุตสาหกรรม นอกจากนี้นะครับเรายังมีโปรโมชั่นดีๆผ่านทางเว็บไซต์ factoryeasy.com ด้วยครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ